ถังเงิน ถังเงินห้ามหาเรื่องหมานะ ห้ามหาเรื่องหมานะ อย่านั่นกันนะ อย่า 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 <laughs> ถังเงินเฉยๆลูก <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า อย่า อย่า ไป ไป <laughs> มึงนั่งเฉยๆนะ <laughs> นั่งเฉยๆนะ <laughs> เอาเงิน หมาตามเลยว่ะ อย่า ไป ไอ้ช้างมึงไล่หมาสิ มึงไล่หมาสิ ไป <laughs> นั่งเฉยๆลูกนั่งเฉยๆ <laughs> เออหมามาเต็มเลย <laughs> หมาตามเต็มเลย เรากำลังจะไปทุ่งนากันนะคะ ไปดูเขาเกี่ยวข้าวพ่อกับแม่นะคะ มาขับพี่อ่ะ มาขับพี่ถังอ่ะไอ้ทางที่เราไปนะคะ รถเกี่ยวลงนาแล้วค่ะทุกคน เรากำลังจะไป เรากำลังจะไปตบมือพลันปับปับปับ เอ๊ะอีกสองตัวเนี่ย อย่านั้นกันนะ อย่าขับพี่เด้อ อย่า เอาไม่ขับไม่ขับไม่ขับ <laughs> เอ้ยหมานี่นะ มันดูไม่ออกหรอ มันอาจจะแบบมองคิดว่าเป็นคนก็ได้ ทำไมต้องมองเป็นหมาวะ เออมาขับเราทำไมวะหมา ทำไมหมาต้องมาขับเราด้วยเนาะพี่ถังเนาะ เออมาขับเราทำไม นี่ทางที่เราไปนะนะคะ เราไป เกี่ยวข้าวนะคะทุกคน เอามากับพี่ถังนะคะ พี่ถังเขาก็นั่งซ้อนท้ายมานะคะ